Makes me whole. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of
แข่งกันว่า
อืม
กว่าคนนั้นชนะ
แต่ไม่เอาเงินนะไม่เอา
อาตี้อาตี้ ร้องเพลงให้ฟังสิ
ก็ ชนะ
Need equipment.
เออใครแพ้ชนะ
อาตี้ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงร้องเพลง
จ้าก็คือหรือลงคือลงลง
ก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประ
ตรงตรงก็กงไม่อด เดี๋ยวเราวันที่เจอ นะ
โอ้
ล่ะ
อาตี้เมียวอแม่อาตี้เมียวอไหมไอวอไอวอไอวอ
เฮ้ยไม่ได้คุณโอเลี้ยง
ลุกได้อยู่สวย สวย
First blood.
เอาไปยิงก่อน
ไม่แม็กซิม
เฮ้ย
ต้องไปดักยิงข้างบนก่อน เราเต้ขึ้นมาเต้ขึ้นมา
มาช่วยหน่อยเออเอาไม่เป็นไร
ไปต่ออีกนิดเดียว
กี่ตัว วะ
โอ้โหอีกนิดเดียวเลยมันมาสาม
Double kill.
800ตัว
โจ๊ะโจ๊ะ ค่ะคนสวย
เอ้ยตอนที่อาร์ตี้ร้องเพลงมันรู้สึกว่าเป็นนักร้องที่ดีมากคุณได้รับรางวัลชนะเลิศนักร้องไมค์ทองคำ
ไม่แย่
และลินคิดว่าอาร์ตี้เป็นนักร้องไม่อะไร
ไม่ที่มันแบบมันร้องเพลงไม่พอเขาจะไปไม่เพี้ยนอ่ะ
อ๋อ จากไม้ทองคำเป็นไม้ทองเขียวเหรอ
First blood.
ไม้ทองเขียว อลีนช่วยด้วยอลีนช่วยพี่ด้วย
เจ็บตัวฟรีใครใครอยู่อันดับสุดท้ายแพ้นะโดนหน้าขาว
ฉัน
เพื่อทานหน้าขาวด้วย
ดูเลย ไม่ต้องเอาเพื่อนหัวเราะ แปลว่าเพื่อนเป็นคนขายหัวเราะ
ใช่ เดี๋ยวตอนทาหน้าขาวเดี๋ยวชุบโอเคปะ
หลวงพี่ สวัสดีครับหลวงพี่ มีคนหน้าขาว
มาดู ดีว่าถ้าน้องใช้ปืนซองอย่างเงี้ย
รีบช่วยด้วย
ใช้ปืน ใช้ปืน นะไหม
อย่าแป๊บ
เฮ้ยน้องเขาเก็บของไม่มีอะไรเลย
ไปดูลงหลัง ไปนะ คนมาเราคนมาคนมา
ใครก็ได้ชุบที
Double kill.
เอ้า สวยเก็บสี่ว่ะหลวงพี่โคตรตึง
โอ๊ย
หลวงพี่แบบ
ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้สาวบางโพอ่ะ
รหัสก็ไม่ได้เล่นโปร หลวงพี่ทำให้แบบ ยังให้เลือดน้อยแล้วให้ผมยิงต่อโอเคไหมหลวงพี่ หลวงพี่จะแบบใจดีมาก
โอ๊ะช่วยด้วย ไปล้างแค้นให้แล้ว ช่วยด้วย
ออโต้ชุบตีด้วย
เขาไม่ชุบพี่หรอก
เนี่ยไปตรงออโต้มีเหรียญทองละ
ที่มี 500 เหรียญได้เดี๋ยวไปหาที่ซื้อก่อน จะบ้าเหรอไม่มีที่ซื้อแล้ว
ใช่ละจ้า
เออ
ไม่ใช่แค่หน้ากาก บ้า
เฮ้ยต้องเก็บหมด ต้องเก็บหมด
ตาย
ดูไหม
Double kill.
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย มีวอลไหมมีวอลไหมสวย
ช่วยไม่ได้
เก่งมากทุกคนทุกคนที่เป็น FC จานโต้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเขาเป็น FC จานโต้แน่เลย แล้วก็เป็น FC ช่อง
ใช่เขาเป็น FC จาโต้
Arty Gamer
น้องเป็น
แต่ก็ไม่เป็น FC Irene Gamer เพราะเป็นช่อง
FCID Gamer
ไอเออเอ
ไม่ดัง
เมอร์ช่องใหม่นะพี่เดี๋ยวหนูจะลงคลิปพี่ทับบอร์ดเกมเมอร์ลงใน
ไม่ต้องลงก็ได้โอ้โหแทบไม่มีกฎอะไรเลย
โอ๊ยระเบิดโดนตัวเองตาย
บอกเลยลินไม่ต้องเอาจาก วันหลังควรให้ยาโต้อัดนะ แบบนี้ไม่ต้องจัดอีสปอร์ตดีกว่านะถ้าตัวเองไม่พร้อมอัดเลย
เราเป็นคนที่ไม่อารมณ์ร้อน
ไอริน
เจ็บคอ
ไม่ ไม่อารมณ์ร้อนเห็นมาเช้าเนี่ยโอ้โห
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบไงมันหัวร้อนอ่ะมีคนเล่นสไนหนึ่งตัว
โคตรเดือดจัดอะ ไอรินตื่น ว่าอะไรตื่นเนี่ย โหดูจากสภาพไอรีนเนี่ย
ต้องให้พี่หานมาเล่นด้วยแหละ
First blood.
น้องรู้แล้วจะร้องเพลงอะไรดี
ตอนนี้นี่
ปานีกับปลาทอง
ยินดีด้วยคุณเป็นนักร้องไมค์ทองคำที่กลายเป็นไมค์ทองเขียว
ปานีกับปาที เฮ้ยปลาทอง เนี่ย
เฮ้ย
ชอบดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยว่ะ
จะร้องเพลงนี้ อยู่คนเวลาที่เราร้องเพลงใช่ไหมมีคนนับถือดีมาก นี่เลยว่ะ
ได้
ปลา ตับปลานา นานาเอามากินกัน
Double kill.
เฮ้ย น้องว่าเพลงนี้ไม่ได้นะ มาดูเพลงนี้นะที่น้องจะร้องพี่ได้ยินปะ
ไม่ได้ยินก็ว่าละ
พอ
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีก
ต้องอัดคลิปอยู่ใช่
เบื่อมีคนอัดคลิปอยู่อย่าวิ่ง
แล้วจะทำสัญญาขอเวลา
ทางอำยิงยิ่งระเบียงจะสาวบางโพ วัดสะพงออกมา ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โคตรจริง สาวบางโพนี่โคตรจริง เอามาชม